อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแก่นักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ เรามาเรียนเรื่อง อะไรครับวิชา เรื่องของการละหมาดเก่งมากเลย ละหมาด การละหมาดรู้ไหมนักเรียนรู้ไหมว่าการละหมาดมีความสำคัญอย่างไรบ้าง รู้ไหมเอ่ย อ่าถ้าไม่รู้เดี๋ยวคุณครูจะวันนี้คุณครูจะมาบอก นะครับจะมาบอกให้นักเรียนได้ทราบได้รู้ถึงความสำคัญของการละหมาดนะแต่ก่อนอื่นให้เราอ่าน นะอัลฟาติฮะห์ก่อนอ่านตามคุณครูนะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกินักเรียนครับใครบอกคุณครูได้บ้างว่าประโยชน์ของการละหมาดนั้น มีอะไรบ้าง ละการละหมาดช่วยให้เรา เอ่อได้รับประโยชน์อะไรบ้าง เราได้ประโยชน์อะไรจากการละหมาดบ้างอ้าวเชิญอะไรครับ
ความดี
ได้ความดีความดีอะไรบ้างเอ่ย
เชื่อฟังพ่อแม่
การละหมาดช่วยให้เราได้เชื่อฟังพ่อแม่โอเคอ่ะ อาซิม
ได้บุญ
ได้ผลบุญและประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเราในโลกนี้ล่ะก่อนที่เราจะเข้าสวรรค์ละหมาดช่วยอะไรให้เราได้ได้เข้าสวรรค์สาเหตุของการเข้าสวรรค์ก็คือ
ทำไม
การที่เราได้ทำความ ห่างไกลจากความ
ชั่ว
ห่างไกลจากความชั่วแสดงว่าการละหมาดจะทำให้เราเพิ่มพูนในเรื่องของความการทำความดีแล้วก็ให้เราห่างไกลจากความ ชั่วอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะ นำเสนอ คำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำของคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่อยู่ในอัลกุรอาน อุตลูมา อูฮิยะอิลัยกะ มินัลกิตาบิ วะอะกิมิสศอลาตะ อินนัสศอลาตะ ให้นักเรียนอ่านความหมายของโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน ให้นักเรียนอ่านความหมายตามครู แล้วประเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รู้ประโยชน์ของการละหมาดตามที่อัลลอฮ์ซึ่งเป็นพระเจ้าของเราได้กล่าวเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ให้นักเรียนอ่านตามนะครับ เจ้าจงอ่าน สิ่งที่ถูกประทานแก่เจ้า จากคัมภีร์ และจงดำรงละหมาด แท้จริงการละหมาดนั้น จะยับยั้ง การทำลามกอนาจาร และยับยั้งการทำความชั่ว และการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น ยิ่งใหญ่ และอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ สิ่งที่พวกเจ้ากระทำ นี่ให้ทำความชั่ว ให้พวกเรานั้นทำแต่ความดีใช่ไหมครับใครรักษาละหมาดห้าเวลาแสดงว่าเขาคนนั้นจะไม่ไปทำความชั่วไม่ไปทำในสิ่งที่เป็นลามกอนาจารและต้องไม่ทำความชั่วใดๆเลยปฏิบัติละหมาดนักเรียนรู้จักการละหมาดได้หรือยัง ให้ลองบอกคุณครูสิว่าองค์ประกอบหรือว่ารุก่นของการละหมาดมีกี่ประการ โอเคเก่งมากตบมือให้ อาดาล่าหน่อย เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงาน ดูให้ดีนะในใบงานนะครับ มีท่าละหมาดต่างๆอยู่ นะครับเดี๋ยวให้ระบายสีด้วย อ่าให้นักเรียนพิจารณาดู รูปภาพต่อไปนี้ก็คือรูปภาพของการ ละหมาดมีท่าอะไรบ้างมีท่ายืนมีการ ตักบีรอตุลอิหรอมมีการกอดอก มีการก้มมีการรุกัว ให้นักเรียนพิจารณาดูว่าการปฏิบัติของนักเรียนอยู่ตอนนี้เหมือนกันในรูปภาพหรือเปล่า เขียนรุก่นละหมาดสิบสามประการนะครับลงไปในกระดาษที่ครูให้ด้วยพร้อมกับระบายสีให้สวยงามเข้าใจไหมครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูแจกทีละคนนะครับ ขอบคุณค่ะด้วยครับเวลาคุณครูแจกขอบคุณค่ะ ได้แล้วเขียนชื่อนามสกุล อ่า สิบสาม เรียบเรียง อ่าเขียนไปเลยครับตักบี ตักบีรอ ตุน ได้ไม่ไม่โจก็ต่อไปด้านหลังเลยถ้ามันยาวเกินก็ต่อยาวไปเลย
มันยาวเลย
ใครทำไม่ได้ ใครเขียนไม่ได้ใครเขียนไม่เป็นมีอยู่ในกระดาษ สิบสามข้อของนักเรียนมีกี่ข้อ สิบสามข้อด้วยหรือเปล่า ร้อนไหม นะครับ สรุปท้ายคาบนะครับรูกล ละหมาดหรือว่าองค์ประกอบของการละหมาดมีกี่ประการครับนักเรียน อ่าช่วยกันตอบสิบสามประการใช่ไหมครับหนึ่งมี เนียตหรือว่าตั้งเจตนาสองยืนตรงสามตักบีรอตุนเอียบ รอมสี่อ่านอัล อ่านอ่านอะไรลูก อ่านอัลฟาติฮะห์ห้ารู กัวหก เอียติดานเก่งมากเจ็ดซูญูดแปด นั่งระหว่างสองสุญูดเก้านั่งตาชาฮุดครั้งสุดท้าย สิบอ่านตาชาฮุดอ่านตาชาฮุดก่อน สิบเอ็ดอ่านซอลาวา สิบสองให้สลามสิบสามเรียบเรียนเก่งมากเลยทีนี้นักเรียนทราบแล้วรุกลของการละหมาดหรือว่าองค์ประกอบของการละหมาดมีสิบสามประการ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับอ่าอินชาอัลลอฮ์ภาคต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายรายละเอียดในรุกลสิบสามประการนี้นะครับตอนนี้ให้นักเรียนได้อ่าทำงานก่อนนะลูกโอเค